ตุ๊กตัก
จ้า
แต่งตัวขึ้นมาล่ำสงบดาวดวงไม่แท้
อันว่าแม่นสงบจ้า
โตซื้อหยังก็ลูก
วุ่นวายจ้า
นามสกุล
อ่า คิดว่าท่านจ้า เอา
อ่าพี่น้องกับผู้หลายๆนะคะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจ้าภาพกับผู้จัดการกับพี่น้อง
เออ
อ่าบ่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะคะมื้อนี้มาดื่มมาดริงนะคะ วันนี้มาดื่มมาดริงนะคะ อ่าอย่าตีอย่าฆ่ากันนะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
เฮ้ย วันไหนมึงสิรับ
เอารีรีบล้างนะก่อนกูจะส่งกลับประเทศนะ
เจอกันสุขุมวิทสิบเอ็ด
อ่าบ่บ่หลายอย่างห่างพี่น้องยกแรกแหกหมานฟังเพลงซาก่อนจ้า
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขน
อ้าว เดี๋ยว
กอด
กอดแม่มึงจะได้เป็นหมอลำมึงคือว่าไหวคู่ก่อน
บ่ได้เลี้ยนจ้า
เอา วันนี้มึงเป็นหมอลำเป็นจังไหนสัน
ถือเลข คือว่าสั่น
ถึงเลขจะได้เป็นหมอลำ
ถือเลขตั้งวงเลย
เอา นี่หมอลำผู้เดียวอีก
เอา เอาบ่มีหมอลำผู้ชายบ่จ้าแม่
สู้ไปจ้างแนวไหนจ้างหมอลำบัน
หนูไปจ้างหมอลำผู้ชายเขาทำไมไม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
มายังเดี๋ยวนี้
นี่ติสิมาลำคู่ข่อย
เออนี่ละ
ว้ายคือเตี้ยแท้ โอ้ยลำเกี่ยวกูสิบ่โอ้ย
มาได้เนาะ
เอายืนนะครับ
ยืนเรียงกันด้วย
ยืนเคียงกันบ่ได้กับน้อง
หมอลำตัวเมียคือเขียนบักแอะ
ตัวผู้เด้
ตัวผู้คือกับแจ้
มึงจะผูผูขึ้นหมาไหล
เว้ยว่าตัวผู้ตัวเมียอยู่ ปัดซัดปัดซัด
มาท่านรับกระจูบกูอยู่ มารับจูบกัน มารับจะมาคุ้มสีกูตี เอาอาจารย์สุดคะแนน ขี้ขี้
มึงยังมาที่ อ้วน พี่น้องไอ้เบอร์กิ้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว มันเหมือนหุ่นลำซิ่งเวลาหยอดมืออยู่วัดเลย
ฮักปันนี่
เอา
อาแคน อะไรนะ
รับอยู่ห่าง
บ่มีมารยาท
ไม่ยัง
มาก่อนขอสิรับก่อนเว้ย
โอ้ยตั้งมาห้องห้องของผู้อื่นวะเนี่ย
จะมาจ้างยังกูเบิ่งดอก
เหมือนลิงเล่นคนเลยอ่ะ
เอาละเอา
เอาล่ะน้องนอนจ้า อาบัดนี้พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง พระคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครู ให้มาคุ้มเหลี่ยมงาม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
จ้าจ๋า
ไม่โอละนอ
เอายังไง
จวดไปเลย
เอาตัวเลยเหรอ
เอายาวเลยได้ไหมอ่ะ ยาว
ยายมีปัญหาอะไรยาย มีปัญหาอะไร
เอาฟังก่อนยังยาว แค่นั้นนะไม่ได้ออกเงินกับเขาสักบาทหกปากอีสัตว์
อ๋อ
อย่ามาหลอกลูกไผ่กูนะ
ก่อนจะรับประกาศก่อน
เอาประกาศ จากหมอลำมาประกาศข้างนอก ป้ายทะเบียนรถ นอนหนูคอควาย เจ็ดห้าศูนย์ขอนแก่น
เอ้ย
กรุณาจ่ายค่าตัวไว้
หัวหน้าต้นน่ะ หยอดในด้วยนะวันนี้ติดนั่งร้านเลยค่ะ
ค่ะ
ยาวยาวยาว
อาจารย์ ลำสิงลำเงา อี
เนี่ย
ขี่
เข้าหน่อย
บอกให้ให้
ไปอาจารย์
ยังอ่ะ
เป็นยังอีก
เวทีไม่แข็งแรง โอ้ตาย
อารมณ์ไปลองใส่ลางกูว่า
เพราะงั้นว่าแข็งแรงแต่เวที หัวมึงกับว่าแข็งแรงขึ้นกันเลยเนี่ย
เอากำลังสิมวนเอาอีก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 
เอาไปอาจารย์มาไหม
สิมวน
เป็นลีลาการฟ้อนแต่คณะมันหมอหมอลำทุกแรกกับหมอลำทุกอี
เอาไง นั่งอีกมาฟังลำยาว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 ตัวพวกเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้างหมอลำซิ่งจะไม่ได้จ้างหนังโป๊มาเบิ่ง
เอาไม่ยังบาทนี่
นั่นน่ะ
หมอลำ มึงเก็บทีละ
มีแหง
ว่า
แต่ว่ามารับผู้ชาย มึงมาเดา
นี่มันนะ
มึงมาเดานับเดามีเดาดีเดาได้แท้ ทำไมยังสิมึงรับผู้เดียวเนาะ มึงรับน้องหัวปอดมึงแล้ว
มารับเหตุการณ์
อีปอบนี่คือกัน
เอาไม่กี่บาทนี่
เขารับมาสนใจเขาเนี่ย ไปกูรับแม่ไม่แล้วกู
นะ
ไป
รับแต่ก่อนแม่มาท่านสอยอยู่
เดี๋ยวเงินก่อนเดี๋ยวเงินก่อน
อะไรล่ะ
เออของ
เอา
บอกมึงเอ้ยเศร้าเครียดเลย
แม่เอ้ย นะ
อ่า เอ้ยเมื่อยจังเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอบคุณค่ะ
รับบทหนักบ่มึง
ขอบคุณค่ะ ไปขอบคุณค่ะ สอยให้พี่น้องฟังแน่
เอาถอยจากไหนบรผู้ชายกันรับอยู่